เฮ้ย
เออรถไถ
ตาทำไมตีลังกาอยู่นั่นล่ะ
ยับจะ
มาซ้ายมา
เอานอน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 
โอ้กลิ้ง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 ไปอีกกลิ้งไปอีกกลิ้งไปอีก
ม็อบ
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 วิดพื้น10 ครั้ง
วิดพื้น
ม็อบ ม็อบวิดพื้น วิดพื้น หนึ่งสองสาม
เดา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 
เอาล้างหน้าล้างหน้าก่อนโอ้ย
ล้างหน้าโอ้ยมันล้างเอา พอเล่นออกโอ้ยมันล้างหน้า
ก็ให้มันล้างหน้าเลย ล้างหน้า
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ
นังปีตนังปุปกติ
ให้เบียร์ผมกี่ขวดให้เบียร์บองกี่ขวด
<laughs>
อะไรนี่ให้เบียร์กี่ขวด
อย่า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 
เดี๋ยวเอาล้างให้หมดถูดีๆดิถูหน้าถูหน้า ถูเอาถู ออกหมด เฮ้ยมันกระเมียนมุ้ยเมียนจีน
เบียร์3 ขวด
ฮะ
เบียร์3 ขวด
อะไรเบียร์3 ขวด
พี่ไปซื้อมา
ก็เบียร์กับช่างเอียวเลย
ขอเบียร์ช่างเอียวขอเบียร์หน่อยครับ
อ้าวลงสายแล้วครับ จะลงได้ไหมเนี่ย คนก็มาแล้วครับ
จมแน่นอนครับ
ตรงนี้เลยเนาะ อ้าว โอ้ โอ้พ่อ ยกโลด
ทรายมันหนักนี่
คนมามันจะไม่ไปกับน้ำหมดบ่
เทข้างๆนี่แหละสาย
เอาลงเอาลงเอาลง
เอา
น้ำดีกว่า
ไปดึงดีไปหน่อยดิ มาดีดมาดีดมาดีดเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวหน่อย เดี๋ยวหน่อยเดี๋ยว ยกขานขึ้นยกขานขึ้น
ดีแล้วครับ
ดีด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 
อีกวันเดียว
ไป
ไปเดียว
โอ้โอ้ โอ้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  พอก่อน พอก่อนพอก่อน ลงก่อน
รถไถไปลากรถไถไปลาก
ฝนก็มาครับ
ยังไม่รู้เลยว่าจะพูดอะไรเต้ก่อน
ติดเลย ต้อง ลากเอาครับ ลากเอาลากเอา
แซม
ครับ
วิ่งถอยหลังน่าจะวิ่งถอยหลัง
ขอหูแหนบหลุด
เดี๋ยวเว้ยบอกเหมือนเอาผมมาฆ่าอะไรพี่
<laughs>
ฮะ
นี่มันมุดว่ะ
ยังสี่เหรอครับ ถ้าอยากล่อก็ต้องมุดเหรอครับ
อยากรอก็ต้องมุดด้วยเนาะ
อยากล่อต้องมุดครับผม รถแท็กซี่ดิมันบ่พอซื้อหรอก
เป็นยัง
มันต้องมีตะขอหลักหนา
อ๋อ
เขาไม่ได้แถมตะขอ
ตีมองเดียวเนี่ยว่าติ
ตีมองเดียวนี่ล่ะ มองอื่นมันก็ล่ออยู่ดอก
แม่มาดิทำไมล่ะ
เกาะคานแม่
อ่ะ
เกาะคานแม่ไต่คานเลยแม่
เกาะหูแหนบไหม
มันไม่หมุกป้ายเข้าไปไหม
ฮะ
เอาหูแหนบละ
หูแหนบหูแหนบ
เอา
ทางพุ่นเดี๋ยวเว้ย
อ่ะ
ไปเบิ่งทางพุ่นเบิ่ง
เดี๋ยว ถ้าพูดมันแม่นมันติดเขาได้ป่าวะ
ได้
จมหนักเลยครับ
เป็นครับเป็นเคยเที่ยวครั้งหนึ่งเลยดิ
รถเปล่าเนี่ยนะ
ครับ
เนี่ยเกาะข้างในเนี่ย
มันฉีกออกเลยเหรอพี่
เห็นบ่
มันเป็นแค่มุดจับไปซื้อ
นี่
ครับ เนี่ยมันเป็นแค่หมุดยิงไว้เฉยนะ ย้ำหมุดไว้
ตรงนี้มันไม่มีหมุดเลย
อันนี้ฝั่งนี้ไม่มีแต่ฝั่งนี้มีหมุดตัวเดียว
ไม่มีหมุดเออใช่นี่อันนี้ไม่มีหมุดเลยนี่
นั่นแหละ ครับเนี่ยมันเป็นหมุดแบบเนี้ยพี่เนี่ยมันจะตอกหมุดย้ำไว้แล้วมันจะฉีกชอบฉีกบุก
ได้แล้วบอก
ขึ้นไหมครับ
โดนกันชนไหม ไม่ไปเลย
ซุปเปอร์เกรดโอ้ยเอารถหนักมาลากดีกว่า
มาไปมา
อย่างมาบ่อยครับ
กลับรถกันครับ
ขอหลัก
ไม่มีจะเกี่ยวตรงไหน
ลอดบังฝุ่นมัดหูแหนบเลย
เอาสอดเลย
เนี่ย มัดใส่นี่เลย แล้วก็เลิกมันฝุ่นขึ้น
เอาคดี
สั้นละ
ถอยมาอีกก่อน
ถอยถอย
ไปใส่ต้องใส่ฝั่งโน้นไหม
นั่นละ มีหมองเดียวตัว
อันนี้แบกทรายมาจากไหนกัน ตึกเหรอ มาผ้าเหรอ พูดใจสอง สองพัน
เอา
เร่งเต็มที่รถ
เอา โอ้ นี่ ขึ้นแล้ว อ๋อ อ่ะ เรียบร้อยครับผม ก็ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม